สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai วันนี้นะคะพี่ก็มีรีวิวของเล่นเจ๋งๆจาก PLAYMOBIL มาฝากน้องๆกันอีกเช่นเคย น้องๆคนไหนรู้จักภาพยนตร์ที่ชื่อเรื่องว่า Ghostbuster หรือบริษัทกำจัดผีบ้างหรือเปล่านะ ซึ่งได้ออกฉายไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้ทำการรีวิวของเล่นที่มาจากคอลเลกชันจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ มีตัวละครมากมายเลย ที่ได้รีวิวไปแล้วเนี่ยก็มีทั้งเจ้าผี แล้วก็ตัวที่เป็นนักล่าท้าผีแล้วก็คอยจับผีนั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่ชื่อว่า Stay Puft หรือว่าเจ้าเนี่ยหน้าตามันเหมือนอะไรไหม มันคือ Marshmallow Man นะคะ คือมนุษย์ Marshmallow น้องๆรู้จัก Marshmallow ใช่ไหม พี่ก็ชอบกินอร่อยมากเลย นี่หน้าตา Marshmallow Man ก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์แบบนี้เลย แล้วก็ใส่ชุดกะลาสีนะคะ ส่วนรหัสสินค้าพี่ลืมบอกไปว่ารหัสสินค้าตัวเนี้ยมันคือ 9221 นี่ และในเซตเนี่ยนอกจากเจ้า Stay Puft แล้ว แล้วก็มีนักล่าท้าผีที่ชื่อว่าStance มั้ง อ่านออกไหมอ่ะ อ่านถูกไหมก็ไม่รู้ นี่ก็เป็นเจ้าโฉมหน้าของ Marshmallow Man นะคะ เป็นมนุษย์ Marshmallow มีความดึบดับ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  กล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลย นี่น่ากินมากๆเลยนะคะ ไม่เห็นมีความน่ากลัวอะไรทั้งสิ้น ก็น่ารักมากๆเลยแหละ ดูด้านหลังสิมองไปทางไหนก็เป็นมัดๆทั้งนั้นเลย โอ้โห น่ารักที่สุด นี่ อันนี้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดูอารมณ์ดีนะคะ ของเล่นอันนี้ก็เหมาะสำหรับเด็กอายุ 6 ขวบขึ้นไปนะคะ ในส่วนประกอบภายในเนี่ยก็มีมาให้ด้วยกันทั้งหมด 9 ชิ้นสำหรับน้องๆคนไหนที่ชื่นชอบ พอดูภาพยนตร์เรื่องนี้เรารู้สึกว่าใช่เลยอย่างนี้ก็แนะนำให้สะสมเซตนี้พร้อมกับเซตอื่นๆที่เราเคยรีวิวไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเซตที่เป็นเจ้าผีเนาะแล้วก็เซตที่เป็นนี่ นักล่าผี ส่วนนักล่าผีเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์ในการล่าผีใช่ไหมคือใครจะไปล่าผีมือเปล่า เขาบอกว่าห้ามสู้ผีด้วยมือเปล่าใช่ไหมต้องมีอุปกรณ์จับสัญญาณคลื่นต่างๆ แล้วก็เมื่อเจอผีแล้วเราจะต้องทำยังไง นี่ นักล่าผีคนนี้นะคะ เขาก็จะมีอาวุธประจำตัว คือนี่เลย ปืนเลเซอร์ ตามที่เห็นนะคะ พอเจอปุ๊บ ก็ต่อสู้กับเจ้าผีด้วยการยิงปืนเลเซอร์เข้าไป เดี๋ยวประกอบก่อน เพื่อความปลอดภัยเนาะ ต้องสวมอุปกรณ์ให้เขาอย่างครบถ้วน เพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าจับไม่ได้เนี่ย ก็ต้องโดนเจ้าผีทำลายนั่นเอง แล้วก็จะก่อกวนมวลมนุษยชาติใช่ไหม เราก็จะปล่อยให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ เอ๊ะ ทำไมมันสวมยากจังเลยเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เอาเป็นว่านี่ละกันเราก็มีเจ้านักล่าท้าผีกับเจ้า มาร์ชแมลโลว์แมน ที่ชื่อว่า Stay Puft อยู่ในเซตนี้นั่นเองนะคะ เป็นเซตที่น่าสนใจมาก พี่ก็ขอแนะนำเลยถ้าน้องคนไหนชอบหนังเรื่องนี้มากยังไงก็มาเล่าเรื่องแชร์ความประทับใจกันได้ในช่อง Comment Section ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้รีวิวของเล่นของเราก็จบลงเพียงเท่านี้แล้ว อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel เพื่อที่น้องๆจะได้ข่าวสารจากพวกเราเป็นคนแรก แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ ยังไงมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปวิดีโอรีวิวของเล่นตอนหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ